ผ่านมาแล้ว สาม ปีของอนุสาวรีย์หลักสี่ที่หายไปจากวงเวียนหลักสี่ ปัจจุบันยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าไปอยู่ที่ไหน แต่ในขณะนี้วงเวียนหลักสี่ดูเหมือนว่าจะมีรถไฟฟ้าจะเป็นจุดเด่นใหญ่ไปซะแล้ว และมีทีท่าว่าในอนาคตจะมีการพัฒนารอบสถานีรถไฟฟ้าอย่างผิดหูผิดตาเร็วๆนี้ แต่สังคมบางส่วนก็ยังคาใจว่าทำไมอนุสาวรีย์หลักสี่ถึงได้ถูกทำลายหรือถูกเคลื่อนย้าย วันนี้เรามีบันทึกเหตุการณ์ที่จะมานำเสนอของคลิปนี้ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อนุสาวรีย์หลักสี่ได้ทำการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ โดยภายในอนุสาวรีย์คือที่บรรจุอัฐินายทหารและตำรวจของรัฐบาลทั้งหมด สิบเจ็ด นาย โดยฉายาของอนุสาวรีย์คือ อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ หรืออนุสาวรีย์ สิบเจ็ด ตำรวจและทหาร ที่อุทิศในการต่อสู้ในเหตุการณ์กบฏบูรเดช ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมทางหลวงได้มีแผนการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดบางเขน เพื่อปรับปรุงทางแยกให้เป็นวงเวียนหลักสี่ส่งผลให้อนุสาวรีย์หลักสี่ได้ทำการเคลื่อนย้ายออกจากกลางวงเวียนหลักสี่ไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวงเวียนหลักสี่ การเคลื่อนย้ายนี้เป็นการเคลื่อนย้ายครั้งแรก สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อุโมงค์ทางลอดบางเขนได้เปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการ ซึ่งใช้เวลาการก่อสร้างเพียง สี่ ปี เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกวงเวียนหลักสี่ เพื่อระบายการจราจรของถนนรามอินทราและแจ้งวัฒนะ ต้องมีการย้ายอนุสาวรีย์หลักสี่เป็นครั้งที่สองเนื่องจากติดเส้นทางของสะพานข้ามแยกด้วย ก่อนหน้านั้นเคยมีการชุมนุมทางการเมืองในสถานที่แห่งนี้ และมีการคัดค้านการเคลื่อนย้ายอนุสาวรีย์ว่ามีความสำคัญทางด้านจิตใจ และเป็นโบราณสถานประชาธิปไตย มีอายุเกือบหนึ่งร้อยปี ซึ่งการเคลื่อนย้ายนี้ดูไม่เหมาะสม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สะพานข้ามแยกวงเวียนหลักสี่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ โดยใช้เวลาเพียง สอง ปีเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รฟม.ทำการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต โดยเริ่มเข้าพื้นที่ที่แรกคือพื้นที่แยกคปอ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้รับเหมาก่อสร้างคืออิตาเลียนไทย เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างวงเวียนหลักสี่ เริ่มการปรับปรุงพื้นที่ในการก่อสร้าง และทำการติดตั้งเสาเข็ม เพื่อเตรียมการก่อสร้างสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบางส่วนได้ทำการพิธีบวงสรวงเพื่อเตรียมการเคลื่อนย้ายของอนุสาวรีย์หลักสี่ก่อนที่จะเริ่มในคืนนี้ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มมีการเคลื่อนย้ายอนุสาวรีย์หลักสี่เป็นครั้งที่สาม โดยไปย้ายตำแหน่งใหม่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของวงเวียนหลักสี่ เพื่อเคลียร์พื้นที่ทำเสาเข็มฐานรากของรถไฟฟ้าสายสีเขียว นั่นคือการก่อสร้างสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กทม.ได้ประกาศการอ้างสิทธิ์เป็นผู้ดูแลอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพร้อมกับในกรุงเทพมหานครทั้งหมด สิบสี่ แห่ง เพื่อดูแลปรับปรุงและรักษา แต่ทว่ามีอนุสาวรีย์หลักสี่เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ทำให้กทม.จะสามารถดูแลอนุสาวรีย์ทั้งหมด สิบห้า แห่ง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณรอบอนุสาวรีย์หลักสี่มีการติดตั้งแผงกั้นสังกะสีขนาดใหญ่ และมีข่าวออกมาว่าจะมีการนำอนุสาวรีย์หลักสี่ย้ายออกจากบริเวณวงเวียนหลักสี่ไปยังพื้นที่ศูนย์ซ่อมก่อสร้างหนองบอนกรุงเทพมหานคร ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุสาวรีย์หลักสี่ได้หายไปจากวงเวียนหลักสี่ โดยเป็นการเคลื่อนย้ายเป็นครั้งที่สี่ ที่ยังเป็นปริศนา และสภาพภายในนั้นเหมือนมีการรื้อถอนออกไปทำให้เกิดตั้งคำถามว่ามันถูกทำลายหรือการเคลื่อนย้ายไปที่ไหน และมีข่าวเพิ่มเติมกล่าวว่ายังไม่มีความคืบหน้าว่าหายไปไหน แต่ทราบว่ามีหนังสือให้กับสำนักงานเขตต่างๆมาดูแล เพราะเคยมีการทำเรื่องขออนุญาตเคลื่อนย้าย เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค้นพบโปรเจกต์ของกทม คือโครงการพัฒนาศึกษาแนวทางการพัฒนาศูนย์พาณิชย์ย่านสะพานใหม่ เกี่ยวกับการยกระดับการพัฒนาพื้นที่ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตั้งแต่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปยังสะพานใหม่ ซึ่งมีอนุสาวรีย์หลักสี่ได้ปรากฏอยู่ในนั้นด้วย วัตถุประสงค์การนำพื้นที่วงเวียนหลักสี่คือพื้นที่เชิงประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน ซึ่งอนุมานว่าอนุสาวรีย์หลักสี่ยังคงถูกเก็บเอาไว้แต่ไม่บอกสถานที่ รอวันติดตั้งใหม่อีกครั้ง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบการเคลื่อนไหวบริเวณพื้นที่ของอนุสาวรีย์หลักสี่ที่ถูกรื้อถอนไปแล้ว ว่ามีการรื้อฐานรากบันไดของอนุสาวรีย์หลักสี่เพื่อเตรียมการปรับพื้นที่และวันต่อมาเหมือนบริเวณนี้ไม่เคยมีอนุสาวรีย์หลักสี่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถไฟฟ้า bts ได้เริ่มทำการทดสอบระบบเดินรถจากสถานีกรมป่าไม้ไปยังสถานีปลายทางวัดพระศรีมหาธาตุ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถไฟฟ้า bts ได้เปิดส่วนต่อขยายจากสถานีกรมป่าไม้ถึงวัดพระศรีมหาธาตุ และพื้นที่อนุสาวรีย์หลักสี่ที่ถูกรื้อถอนออกไปกลายเป็นสนามหญ้า และมีสาธารณูปโภคเพิ่มเติม แต่ก็ทำให้บางส่วนนั้นมีการตั้งคำถามว่าอนุสาวรีย์หลักสี่หายไปไหน